สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพอากาศ 10 วันล่วงหน้านะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะถามมาว่า ฝนจะทิ้งช่วงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็หมดฝนรอบนี้แล้วจะมีฝนเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะครับ ภาพรวมก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะวันที่ 28 มิถุนายนเนี่ยฝนจะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ 28 29 30 ฝนจะค่อยๆลดลง แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังคงมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกัน ถ้าดูวันนี้วันที่ 27 นะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้หลายพื้นที่อยู่นะครับ วันนี้การกระจายตัวของฝนยังเยอะอยู่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วง ดึกๆฝนก็จะเริ่มหายไปนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงวันที่ วันศุกร์ช่วงเช้านะครับ ก็คือวันที่ 28 ช่วงเช้า ก็จะเห็นว่าโซนทางด้านฝั่งอีสานตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ นี่คือวันศุกร์ช่วงเช้านะครับพรุ่งนี้ 28 ช่วงเช้านะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนก็ยังคง มีมากพอสมควรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเห็นว่าพอสายๆฝนก็จะเริ่มหายไปนะครับ ไปดูช่วงบ่ายของวันที่ 28 นะครับ วัน 28 ฝนจะลดลงนะครับ จะเห็นในส่วนของกลุ่มฝนน้อย แต่อย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ โดยเฉพาะทางด้านฝั่งตะวันตกที่รับมรสุมนะครับ ในวันที่ 28 นะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงวันศุกร์ที่ 28 นะครับ ก็หลังจากนั้นพอช่วงค่ำฝนก็จะเริ่มหายไปนะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ 28 แล้วก็ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้พอช่วงดึกๆนะครับ ช่วงดึกๆโซนอีสานตอนบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองคาย อุดร บึงกาฬ สกลนคร นครพนมยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับ ในช่วงดึกๆนะครับ ตรงนี้โมเดลคืนวันที่ 28 ต่อเนื่องเช้าวันที่ 29 ตรงนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ภาคตะวันออกและก็กรุงเทพยังพอมีฝนอยู่นะครับในช่วงดึกๆนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ ลักษณะของฝนก็คือยังคงมีการกระจายตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่า 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ในช่วงวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ไปดูช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายฝนกระจายตัวน้อยนะครับ ตรงนี้ประมาณบ่ายโมงฝนจะอยู่ตามชายขอบนะครับ แม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็อยู่ทางด้านโซนภาคใต้ ภาคตะวันก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับ ตรงนี้ช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ดูโมเดลไปเรื่อยๆ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ยังคงมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรโดยเฉพาะทางด้านภาคกลางต่อเนื่องมายังภาคใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ตรงนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวซูมนะครับจะเป็นกาญจนบุรีนะครับพิษณุโลกสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาคร แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชตรังนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับดูจากภาพรวมนะครับตรงนี้โมเดลช่วงวันเสาร์ช่วง เย็นนะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนก็ยังมีนะภาคกลางยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็พอช่วง ค่ำๆนะครับอีสานก็ยังคงมีลุ้นฝนต่อเนื่องอยู่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงค่ำๆก็ ตั้งแต่หนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดมหาสารคามยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับแล้วก็โซนอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับนี่คือช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ภาพรวมฝนยังคงมีการกระจายตัวพอสมควรเนี่ยนะครับพอช่วงค่ำๆดึกๆภาคอีสานนะครับอีสานตอนบนอีสานตะวันออก ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแล้วก็โซนภาคกลางนะครับตรงนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในเช้าวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้บางส่วนนะครับ ไปดูต่อเนื่องวันที่ 30 นะครับ ตอนนี้โมเดลไปถึงวันที่ 30 แล้วนะครับ ก็ช่วงเช้ายังไม่มีอะไรนะครับวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับยังโล่งอยู่นะครับ พอช่วงค่ำๆถึงดึกนะครับค่ำๆถึงดึกก็เริ่มจะมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรนะครับถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงคืนช่วงค่ำวันอาทิตย์นะครับก็แถวภาคกลางพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอ่างทองนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี้นะครับโซนนี้ แล้วก็พิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์ยังพอมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็โซนอีสานตอนบนหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมอีสานใต้สุรินทร์นครราชสีมายังมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับยังคงมีลุ้นที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ นี่คือแนวโน้มฝนในอีก10วันข้างหน้านะครับดูจาก ภาพรวมนะครับ ยังคงมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ เดี๋ยวดูต่อนะครับดูต่อเนื่องไปนะครับ ก็ภาพรวมฝนอาจจะลดลงน้อยกว่า 3-4 วันที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังคงมีโอกาสที่จะ ตกต่อเนื่องได้อยู่นะครับเดี๋ยวดูโมเดลต่อนะครับ ตรงนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับช่วงคืนวันอาทิตย์ ก็ยังคงมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ การกระจายตัวของฝนโซนทางด้าน ภาคอีสานนะครับภาคอีสานแล้วก็ทางด้าน ภาค ใต้แล้วก็ภาคกลางนะครับ ยังคงมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรอยู่นะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้เป็นวันอาทิตย์ช่วงกลางคืนนะครับ คืนวันอาทิตย์จะเห็นนะครับโซนทางด้าน อีสานเหนือนะครับ หนองคายบึงกาฬสกลนคร แล้วก็ลงมาถึงอีสานใต้โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานีศรีสะเกษยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับพิษณุโลกแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออกระยองชลบุรีนะครับ ระยองชลบุรีฉะเชิงเทราบางส่วนยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ตรงนี้โมเดลในช่วงวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ พอหลังจากนั้น เช้าวันจันทร์ดึกๆนะครับ โซนที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องก็คือยังคงเป็น อีสานตอนบนนะครับ อีสานตอนบนนี่เรียกว่ามีโอกาสเกิดฝนได้ตลอดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ฝนไม่น่าจะ ลดลงแล้วนะครับ อีสานตอนบนหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็อุดรธานีรวมทั้งกาฬสินธุ์บางส่วน แล้วก็อีสานใต้อุบลราชธานี ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงวันจันทร์เช้าวันจันทร์นะครับ เช้าตรู่ของวันจันทร์ยังมีในส่วนของทิศทางของแนวโน้มการเกิดฝนนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออกตอนด้านล่างนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโซนภาคตะวันออกนะครับ พอช่วงบ่ายนะครับ บ่ายวันจันทร์ที่1นะครับ จะเห็นนะครับโซนฝั่งนี้กรุงเทพแล้วก็ฝั่งตะวันออกกรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองจันทบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรีอุทัยธานีพิษณุโลกยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตรงนี้ช่วงบ่ายวันที่1นะครับ การกระจายตัวฝนยังเยอะเนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับพอช่วงหัวค่ำวันที่1เนี่ยฝนกระจายตัวดีครอบคลุมนะครับ อีสานตอนล่างตั้งแต่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญ ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นนะครับ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ในโซนทางด้าน ภาคกลางตรงนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากนครสวรรค์กาญจนบุรี พิษณุโลกนะครับ สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับ สุพรรณบุรีรวมทั้งราชบุรียังมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงวันจันทร์ที่1นะครับ วันจันทร์ที่1แล้วก็ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงวันจันทร์ที่1เดี๋ยวดูต่อนะครับ ช่วงค่ำวันจันทร์ครับ ฝั่งอีสานนะครับ เดี๋ยวดูย้อนกลับมาดูในช่วงประมาณ หัวค่ำนะครับวันหัวค่ำของอีสานเนี่ยนะครับ ยังมีการกระจายตัวของฝนนะครับโซนทางด้าน ภาคอีสานเนี่ยนะครับอีสานทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้อุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับ ส่วนภาคกลางตรงนี้จะเป็น เพชรบูรณ์นะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับรวมทั้งภาคเหนือพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ ตรงนี้โมเดลในช่วง วันจันทร์ที่1นะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อได้อยู่นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็ดึกๆอีสานตอนบนนะครับอีสานตอนบนยังคงมีลุ้นฝนต่อเนื่องนะครับ ในช่วงวัน จันทร์ต่อเนื่องวันอังคารนะครับพอดูวันอังคารที่2นะครับ วันอังคารที่2ช่วงเช้านี่ฝนยังไม่มีภาคตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับวันอังคาร พอช่วงบ่ายถึงค่ำฝนเริ่มที่จะกระจายตัวเข้ามานะครับนี่นะครับ พอช่วงประมาณหัวค่ำโซนอีสานนะอีสานด้านตะวันออกไล่มาตั้งแต่บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธร มาจนมาถึงในส่วนของอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับมีโอกาสเจอฝนภาคเหนือฝั่งด้านบนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลวันอังคารนะครับ วันอังคารที่2นะครับพอช่วงค่ำนะครับเดี๋ยวดูช่วงหัวค่ำไปนะครับ ก็ยังคงมีการกระจายตัวในโซนทางด้านอีสานนะครับทั้งอีสานใต้แล้วก็อีสานบนอยู่นะครับในช่วงกลางคืนของวันอังคารต่อเนื่องเช้าวันพุธนะครับ ไปดูโมเดลวันพุธนะครับวันพุธที่3วันพุธว่ากันว่าเป็นวันที่ฝนจะน่าจะเยอะอีกวันหนึ่งนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ วันพุธที่3นะครับไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ยังไม่มีการกระจายตัวแต่ในโซนภาคเหนือจะเยอะเนี่ยนะครับพอหลังจากนั้นพอช่วงค่ำก็จะเริ่มกระจายตัวภาคเหนือนะครับภาคเหนือทั้งหมด มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับเหนือแล้วก็อีสานรวมทั้งใต้ ภาคกลางนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงวันอังคารต่อเนื่องคืนวันต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสนะครับ ดูช่วงเช้าวันพฤหัสอีสานฝั่งตะวันออกยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องอยู่นะครับ อีสานฝั่งตะวันออก แล้วก็หลังจากนั้นวันพฤหัสนะครับ ช่วง เช้ายังไม่มีอะไรนะครับช่วงบ่ายลักษณะการกระจายตัวของฝนก็ยังมีเยอะอยู่นะครับนี่คือวันพฤหัสช่วงบ่ายนะครับดูลักษณะ การกระจายตัวของฝนแล้วยังมีโอกาสการกระจายตัวได้พอสมควรนะครับตรงนี้เป็น โมเดลในช่วงวันพฤหัสบดีที่4นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องได้นะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันออกนะครับเรียกว่ามีโอกาสลุ้นฝนได้เกือบทุกวันนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ ขอนแก่นกาฬสินธุ์รอยต่อตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์แล้ววันศุกร์ที่5นะครับ ก็ภาพรวม ก็ยังคงมีลักษณะการกระจายตัวได้ดีอยู่นะฝนวันศุกร์ที่5แล้วก็หลังจากนั้นในช่วงค่ำนะครับ ตรงนี้โมเดลวันศุกร์ที่ 5 นะครับ แล้วก็ไปต่อเนื่องวันเสาร์ที่ 6 นะครับ วันเสาร์ที่ 6 คืนวันเสาร์ที่ 6 ภาคกลางนะครับ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับ ภาคกลางภาคเหนือตอนบนเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับ แล้วก็อีสานนะครับฝั่งอีสานตอนบน ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับ ก็หลังจากนั้นนี่คือวันที่ 6 นะครับ วันเสาร์ที่ 6 นะครับ ก็ 10 วันล่วงหน้าเป็นลักษณะ คาดการณ์สภาพอากาศนะครับ ซึ่งก็ถ้าภาพรวมแล้วถ้ามองในส่วนของฝนทิ้งช่วงไหมนะครับก็คือภาพรวม ลักษณะการกระจายตัวของฝนก็ยังคงมีเยอะอยู่นะครับ ยังถือว่า ยังไม่มีการทิ้งช่วงนะครับของฝน แล้วก็ถ้าดูจากโมเดลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตรงนี้เป็นวันที่ 27 นะก็คือวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ พอวันที่ 28 ฝนก็ยังคงมีแต่ว่าน้อยกว่าทุกวันนะครับ วันที่ 28 พอวันที่ 29 นะครับ 29 ภาคใต้ฝนเยอะนะครับ ภาคใต้กับอีสานตอนบนนะครับ ฝนเยอะ 30 นะครับ วันที่ 30 ภาคอีสานนะครับ อีสานตอนบนภาคกลางยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็พอวันที่ 1 กรกฎาคมโซนอีสานตั้งแต่อีสานตอนบนลงมาอีสานฝั่งตะวันออก แล้วก็มาทางด้านอีสานใต้ รวมทั้งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกยังมีโอกาสการเกิดฝนนะครับ เช่นเดียวกับวันที่ 2 นะครับ โมเดลจะเห็นนะครับว่าภาคเหนือตอนบนนะมีโอกาสเกิดฝน แล้วก็อีสานตอนบน ไล่ลงมาด้านตะวันออกจนกระทั่งถึงอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็ภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนนะครับ พอในช่วงวันที่ 3 กรกฎาคมก็จะมีลักษณะการกระจายตัวของฝนได้มากขึ้นนะครับ จะเห็นลักษณะ การกระจายตัวของฝนนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับ ตรงนี้พอวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ภาพรวมฝนกระจายตัวได้ดีนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำโมเดลไว้จนกระทั่งถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะฝนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่สอบถามมาในเรื่องของ ฝนจะทิ้งช่วงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็หมดฝนรอบนี้ฝนจะมาตอนไหนนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ